เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเรื่องน้ำหยดหรือเปล่าครับเราสามารถแก้ไขตัวนี้ได้ง่ายๆในราคาที่ไม่เกิน20 บาทเดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มจากทำการโยกนะครับเพื่อที่จะเอาตัววาล์วที่มันอยู่ข้างในออกมานะครับ ใช้ประแจนะครับหมุนตัววาล์วออกมาจากตัวก๊อกน้ำนะครับ อ๋อแล้วอย่าลืมทำการปิดวาล์วน้ำก่อนที่เราจะรื้อก๊อกน้ำนะครับ ผมไม่มีตัวประแจในการหมุนนะครับผมก็เลยใช้คีมในการหมุนตัววาล์วออกมาแทน ปัญหาหลักก็คือตัวโอลิงที่เสื่อมนะครับหรือตัวเซรามิกที่อยู่ข้างในมีการเสียหายหรือชำรุดทำให้ไม่สามารถปิดกั้นน้ำได้ในระหว่างที่เรากดปิดวาล์วนะครับ นี่คือแกนวาล์วตัวใหม่ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างของใหม่และของเก่าต่างกันยังไงจะเห็นได้ว่าตัวแกนวาล์วของใหม่และของเก่านี่ค่อนข้างจะต่างกันมากนะครับอาจจะเป็นด้วยอายุการใช้งานของมันด้วยครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนแกนวาล์วโดยเสียบเข้าตำแหน่งเดิมหมุนให้แน่นนะครับก็ผมก็ใช้วิธีเดิมเนาะใช้คีมในการหมุนแทนจากนั้นก็ทำการใช้ตัวหมุนนะครับปิดลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทดลองเปิดน้ำดูอีกทีหนึ่งว่าได้หรือเปล่า จากนั้นก็ทำการทดลองดูว่าน้ำหยดไหมนะครับ คือเราสามารถแก้ไขด้วยวิธีนี้ได้นะโดยที่เราไม่ต้องซื้อก๊อกน้ำมาใหม่สามารถใช้กับก๊อกน้ำได้ทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ